พวกเรากบ
เรียน
อ่า
วันนี้พวกเราจะมาทำการหนีสัตว์ประหลาดในโลกมายคราฟกันนะครับผม เย
อื้ มฮึ
ยูฮูยูฮู
โอ้โห
สุดยอดเลยแต่ว่าคอนเทนต์นี้มันคุ้นๆอย่างนะเจ้ากบ
พอดีฉันไปเจอพวก Among Us มันชอบหนีสัตว์ประหลาดไง และยอดวิวมันโคตรดีเลย คือยอดวิวมันเยอะกว่าแบบว่าคลิปกบเลี่ยนหลามพวกเราอีกอะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยยอมไม่ได้เฮ้ย
ยอมไม่ได้
เออ
ฉันก็เลยไปก๊อปมา
อ๋ออ่ะ
จะมาหนีตามบ้าง ซึ่งสัตว์ประหลาดที่เราจะมาหนีในวันนี้ก็คือ Scribble Head นะครับผม
เย้
โอ้ว้าว
คือเราจะทำเหมือนของ Among Us เลยนะ คือจะมีคนนึงเป็นสัตว์ประหลาดแล้วก็ไล่ล่าพวกเราประมาณนี้
อืมอืม
อืม
ไปดูกันสิว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน ไปดูกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญ ใครสนใจรูปปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกขั้นต่ำ35 บาทเลย ไปกันเลย ยู
ไป
และนี่ก็คือตัว Scribble Head นะครับผม ตัวนี้มันเป็นตัวที่เวลาตีเราแล้วมันก็จะแบบว่าตัวเบี้ยวนะ ตอนนี้ฉันเข้าสิงมาแล้ว แต่ฉันไม่แน่ใจว่าพอเราเข้าสิงปุ๊บเราตีตัวจะเบี้ยวหรือเปล่า เราลองตีก่อนนะ
อ่ะเป็นไงบ้าง
อ่ะเบี้ยวไหม
ไม่โดน
ไม่เบี้ยวว่ะ
อ๋อ
อ่ะฉันจะลองคลิกขวา เออนี่ไง
โอ้
อ๋อคลิกขวาแล้วเบี้ยวเลย
ไอ
ดู ตัวเบี้ยวอยู่แต่ว่าตายเลย เอาเป็นว่าเราห้ามกดคลิกขวาก็แล้วกันนะ
เออ
ห้ามกดตีแบบใช้ถ้าไม่ตายนะ
อืม
อืมโอเคโอเค
คลิกซ้ายได้อย่างเดียวก็คือตีธรรมดาได้อย่างเดียว ประมาณนี้
เฮ้ยฉันเจอเพชรโอ้
โอ้ตีเลยนายต้องตีเลย
โอ้ โอ้ยเอาตีได้ด้วยโอ้
เฮ้ยขุดได้ด้วย
เฮ้ยขุด
<laughs> และกฎสำคัญเลยคือห้ามเข้าซอกเล็กนะผมเช่นเข้าในบ้านหรือว่าเข้าในภูเขานะ
อืม อืม
อะไรก็ตามที่เป็นซอกเล็กๆห้ามเข้าไปเด็ดขาดเพราะว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยมันจะเป็นแบบมันจะลำบากในการควบคุมนิดนึงนะ
อืมเข้าใจ
อืม
ที่เหลือคือวิ่งได้เลยจะวิ่งไงก็วิ่งได้จะซิกแซกจะอะไรได้หมดทุกอย่างเราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนครับ
ไปครับไป
เลย
ไปเชียงใหม่ไปยะลาเราจะมาโอนได้ออกกันเหมือนเดิมเราจะก๊อปปี้ไอ้พวก Among Us ก็คือใช้แท่งๆนะใครสีเหมือนกันก็คือนั่นแหละออกเหมือนกันส่วนใครสีต่างก็คือเป็นก่อนนะ
โอเค
มาทุกคนมาเริ่มเลย5 4 3 2เฮ้ย
เฮ้ย
สีแดงหมดทุกคนเลยโอ้โ
ที่
สีเดียวกันหมดเลย
ห 5 4 3 2ว้า
เฮ้ย
จะเกิดไปเป็นก่อน
นี่เข้าตรงนี้ได้สามารถเข้าได้ มันเป็นประต
อ๋อนรกู
อ๋อเข้ามานี่ไม่ได้
เฮ้ยแล้วถ้าเราตายในนรกนี่นับว่าเราตายไหมเนี่ย
ตายดิถ้าเกิดว่าตกลาวาตายก็คือตาย
เออ
โอ้ลาวาแรงมาก
ลาวาใช้ได้จริงซะด้วย
ฉันจะให้พวกนายหนีไปเลย1 2 3
เฮ้ยมันเดินยากอะ
4 5 6 7 8 9 10ไปแล้ว
ไปเอ้ย
ไปแล้วฉันเห็นพวกนายนายไม่สามารถแอบฉันได้ <laughs> ว่าแต่มันเดินยากจริงว่ะเฮ้ยแป๊บนึงนะ โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> อยู่นี่เอง
เออแล้วนายจะมายังไงล่ะฮะ
ฉันจะโดดข้ามไปเลย <laughs> ตี
เฮ้ย
โอ้ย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 จะตายจะตายฉันจะตาย
โดด เฮ้ยแต่สัตว์ประหลาดไม่ตายว่ะสัตว์ประหลาดไม่ตายว่ะโหสุดยอด
เฮ้ย โอ้ไม่อยู่แล้ว
สัตว์ ประหลาดสามารถเหยียบ
ฉันอยู่ยากแล้ว
ไปแล้ว
บางทีมันอาจจะแค่เลือดเยอะเฉยๆหน้านายเลยยังไม่ตาย
เออใช่
อืม
เฮ้ยสวัสดีเจ้าเอเลี่ยน
สวัสดีฉลาม
มันเป็นพรหมลิขิตสินะ
อืมความคิดเราคงคล้ายๆกัน นี่มันหายไปไหนอะน่ะ
<chuckles> นี่ไงอยู่ข้างล่างเนี่ย <chuckles>
ฉันยังเดินไม่ถึงพวกนายเลย
พยายามเข้า <chuckles> สู้ๆเจ้าสัตว์ประหลาด <chuckles>
โอ้โหแมปนี้ไม่ไหวไม่ไหวยาก พอดีว่าแมป Minecraft เราสัตว์ประหลาดมันไล่โคตรลำบากเลยก็เลยเปลี่ยนมาแมปนี้แล้วกัน
อืม อืม
ยืมสถานที่หน่อยเฮ้ย
ขอยืมหน่อยรอบที่แล้วฉันเป็นก็เดี๋ยวตอนนี้ฉันก็เป็นต่อพวกนายหนีไปเลยแล้วกันนะ
อืม ไปแล้วไป
โอเคฉันไปแล้วฉันไม่รอหรอกนะ
ไปแล้วนะ
โอเคได้ในเมื่อพวกนายหนีไปก่อนฉันก็ไม่นับแล้วกันไปเลย มาแล้วเว้ยกดคลิกขวาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่
โอเคจัดไปทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเจอเฮ้ยอยู่เจอฉลามบนบกเฉยเลยฉลามควรไปอยู่ในน้ำ
เออ
เฮ้ย
เอออย่าเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันวิ่งเร็วมากเลยนะกระโดดก็วิ่งโคตรเร็วเลยนะห้ามกระโดดดีกว่าเฮ้ย
เอางั้นเหรอ
ใช่ห้ามกระโดดกระโดดวิ่งเร็วเกินฉลาม
โอเคโอเค
ตัวฉันมันวิ่งไม่เร็วเท่าไหร่ เฮ้ยไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะ อะไร
เฮ้ยอันนี้นี่ไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย
ทำไร เฮ้ยเฮ้ยเอเลี่ยนเอ้ยตี
<chuckles> เออ
ไอเอเลี่ยน
ไอ้อะไรล่ะ
อ้าวเฮ้ยฉันติดเอเลี่ยนเอาฉันออกหน่อย
อ้าว
อ้าวอ้าวแม่ต้องให้คนช่วย
มาแล้วเว้ย เฮ้ยโอ้โหฉลามมันเล่นมุกนี้
<laughs>
อ้าว <chuckles> เอเลี่ยนก็อยู่ข้างในทำไมนายไม่ไล่เอเลี่ยนแล้ว
ก็นายอยู่ใกล้กว่าไงเฮ้ยหูตีไม่โดน
เออเออ
พวกน้อย ทำไมจะ
<laughs>
เมื่อกี้เห็นหน้าชัดเลยแต่ตีไม่โดน
บิว <chuckles>
เอ้ยไม่โดนเหรอ ไม่โดนเหรอ
ไม่สับขาหลอก
ไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอโอ้โหไม่โดนสักทีเว้ย
ไปแล้วฉันไปแล้ว
ทำไมมันไม่โดน <laughs> มาเลย วิ่งไล่ไปเลย
ฉันว่าเจ้าเอเลี่ยนอาจจะไล่ง่ายกว่านะไม่ลองหาเจ้าเอเลี่ยนดูเหรอ ว้าย <chuckles>
ฉลามดิ้นบนบก
อืมฉันหาเจ้าเอเลี่ยนแป๊บหนึ่ง
วิ่งต่อไป
อืม
เฮ้นายคิดจะทำอะไรเนี่ยนายดักฉันกันเหรอ เออ
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิออกมา
<laughs>
เอาสิเอาสิอาจ้า <chuckles>
เอ้ยทำไมไม่โดนวะ
แม่มาทำเป็นตีล่อฉัน
เฮ้ย
ฉันเห็นนายแล้วเอเลี่ยนนายอยู่ห้องเดิมเลย
เฮ้ยนายบอกทำไมนะ
<chuckles>
อ้าว
ฉลาม
อย่างงี้ก็สวยดิ
เออ อะไรฮะอะไร อะไร
อะไรน่ะ
อะไรอร่อยอะไรอร่อย
เฮ้ยโหไม่
วาง
อร่อย
โดน
วาง
อะไร
น่ะ
วางทาง
เฮ้ยนี่ตัวฉันสายตาสั้นเลยป่ะเนี่ยมายิงตีไม่โดนเลยวะ
วางทาง
เฮ้ยเฮ้ยพวกนายลองของเหรอ
อืม อืม
เฮ้ยเอ้ยไปถือ
อืม
เฮ้ย
อืม
เอ้ยเอ้ยโดนแล้วโดนแล้วอ้าวไม่โดนเหรอ
ไม่โดนโอ้ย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 
<laughs> พวกนายอย่าประมาทฉันอย่าประมาทฉัน
อ้า
เออ
เออกันกัน
เออ เฮ้ยโอ้โห นายเป็นอะไรกับห้องนี้วะเนี่ย
ตามฉลามนะโอ้ยฉลามโดนฉลามโดน
อ้อ โดนไป
เฮ้ย ไม่นะ
เออ
ฉลามนายเป็นอะไรกับฉันเนี่ย
ก็พวกเรามีกันอยู่สองคนไม่ใช่เหรอ
แล้วนายจะวิ่งมาหาฉันทำไม
ก็อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้ตายเหงาๆไง
<laughs> ฉันจะตายก่อนนายเนี่ยแหละ <laughs>
จะหนีไป
แง่
ไม่นะ
ไหนเอเลี่ยน
ไม่นะ
กลับมานี่ก่อน
ไม่นะ
ไหนเป็นอะไรกับห้องคอม
โอ้ ย ฉันชอบสีฟ้า
เอ้ยฉันติดอีกแล้วว่า
อ่
อ้าวโหเดี๋ยวฉั
มันเดินชนโต๊ะ
า
นช่วย
คอมแล้วมันก็ติดไปเลยอ่ะ
อันนี้
เอ้ยเอ้ยขยับไม่ได้ว่ะ
<chuckles> อ้าว
ฉลามนายทำอะไรของนายเนี่ยขยับได้ยัง
เอา นายกดนี้ปะเนี่ย
ก็แคกก็แคกก็แคก
ฉันจะไม่ได้กดล็อกนะ
วันหนึ่ง ว้า
ว้า ฉันก็ว่ามันแปลกๆอยู่นะหน้าตาไง
เออ
เอ้
เรื่องมูนวอล์ก <chuckles>
ย
เออ ฮัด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 เกือบแล้วฉันเกือบแล้วฉันเกือบแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอเลี่ยน
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลย
สวนสวน
โอ้โห
เออกันกัน
สวน
<chuckles> ฉันจะช่วยนายเอง
เอ อตายซะ
อ่า
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลือฉลาม
เดิน moonwalk ฉัน moonwalk เดินติด <chuckles>
เดินติดตู
คำอะไรวะ
ไม่ได้ไปอยู่นิ่งๆอยากให้ฉันช่วยดึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เจ้าฉลาม โอ้มุกเดิมของมันนี่แหละ
นะ
เดี๋ยว
เออ
อะไร
<chuckles>
โหไม่โดน
เงี้ยเลย
ไปไหนฉลาม
เฮ้ย
เอเลี่ยนทำอะไร
ไม่โดน ไม่โดน
เอเลี่ยนปั่นป่วนนะเอเลี่ยน
นี่ฉันแค้น
เออโอ้ยไม่โดนนะ เฮ้ย
นายมัน
เออ
สายจู๊กเหรอฮะฉลามนี่ไง
เออ
อีกทีเดียวก็โดนแล้ว
นี่ไง นายนี่มัน นายนี่มันเลวจริงๆลาม
เจ้าเอเลี่ยนนายน่ะเลวได้มันทำอะไรกันแน่เนี่ย
แกทำให้ฉันต้องตายฉลาม
เฮ้ย
ไอ้
เอเลี่ยนมาปั่นป่วน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง
เอ
อ้า
อเรียบร้อยยูฮู
โอ้ เอเลียนเอเลียนเหลือเกิน
ตีมันตีมันช่วยตีมัน
ไอ้เนี่ย
เอเลี่ยนตายคนแรกนะต่อไปเอเลี่ยนก็เป็นนับเลย10 วิเอเลี่ยนไป ห้ามกระโดดนะห้ามกระโดดนะ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
โอ้ย
โอ้โห
อ่า
เร็วมากเลย
โอ้โห
เพราะเรายังเดินไม่ไปถึงไหนเลยเนี่ย
นับได้โคตรเร็วเลย
ไปไหนกันล่ะ
ว้า
นี่
ย
ไปไหนหรอ
โอ้โห
ฮะไปไหน
ทำไมตีแรงจังเลยว่าเลือดเหลือ55เอง
นี่3ทีตายตัวเนี้ย
เฮ้ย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 เอาวะเอาวะเอาวะมาดีมาดีนี่คือจุดจุกจุดจุกที่เทพที่สุด มาเลย
นี่พวกนายอยู่คาเฟ่กันอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย อืม
ว้าว
ฮะ
<chuckles>
ไหนอะ
เฮ้ยโดนแล้วว่ะโอ้โหอะไรวะ
<chuckles>
ทำไมตอนตาฉันไล่โคตรยากเลยทำไมพวกนายเล่นแล้วมันไล่เร็วยัง
เฮ้ย ก็พวกฉันอาจจะเก่งเกินไป
โอ้โห
อืม
ได้อยากจะได้จับแปะกับฉันกันเหรอ
อ่าฉันอยากเล่นด้วย ฉันกับแค้นฉันกับแค้นกับครา
เออ เออ
ฉันกับแค้นมาก
เนี่ยเจ้า <chuckles> กบนายอยู่ไหนเนี่ยโอ๊ยเจ้ากบนายเรียกอะไรมาบังไว้เนี่ย
ๆเฮ้ยเจ้ากบ
นี่มันคือที่กลับมาของฉัน
อ๋อ
<laughs>
ฉลามทำไงดีเนี่ยฮะ
เดี๋ยวฉันจะช่วยเอาออกให้เอง
อ่าเรามาทำพันธมิตรกันเถอะ
เฮ้ย
โอเคโอเค
นะ ไป
เฮ้ยไม่ได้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 
ฉันว่าเจ้ากบมันต้องโดนแล้วแหละ นะ
เฮ้ยไม่ได้เว้ย
ฉลามจัดการให้ฉันดีสิ
อ้ออ้าวฉันถูก <chuckles> ต้นเพโดดีบตาย <chuckles>
ฉลาม ฉลามตายฉลามตายซะแล้ว
เออแพ้ไปเลยฉลาม
อ้าวเฮ้ย
อ้าว ไม่นายทำอย่างนี้วะเจ้ากบ อ่ะ
นี่
เอ้า
ฉันอยู่ข้างหลังเจ้ากบเลยฉันจะยิงมันให้
จะมาทำอะไร
อ้าว
นี่แหละ วิญญาณกับแกนไอ้เนี่ยไอ้ไอ้
ตอนนี้ฉลามเป็นนะพ่อฉลามโดนตู้คอนเทนเนอร์หนีบตายใช่ไหม
ก็เพราะนายนั่นแหละเจ้ากบปะโถ
ให้นายนับประมาณ200วินับเลย
ก็ดีนะ
โอ้โห
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคไปได้อืม
อืม เจ้ากบนายอยู่ไหนน่ะ
ฮะ
นายอยู่ไหน
นั่งเล่นอยู่
นั่งเล่น
ใช่
นั่งเล่นที่ไหนเนี่ย
ตอบได้ต้องคำถามมาก <chuckles>
เฮ้ย
ไม่ใช่เอเลี่ยนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเจ้ากบช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเอเลี่ยนมันยกกาแล้วมันจะ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อยฉัน
เฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้ หนีหนีหนี
เฮ้ยหนี
ดูนะเอเลี่ยนดูนะ
เฮ้ย อ่ะเฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยยิงใหญ่
ไปดู
I am
จะทนไม่ไหวละ
นี่
Spider-Man
จะทนไม่ไหวละ
จะกินไหม
ทนไม่ไหวแล้ว
จะกินก่อน
ไซตามะมาจากไหนวะ
จะทนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
ฉันว่า
เฮ้ยอะไร
อ้าวเกี่ยวไปดู
อ้าว
นะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย อ้าว ตายเลยเฮ้ย
ตาย
อืม
สรุปเราจะมาหนีกันหรือจะมายิงกันเนี่ยฮะ
อ่าน่ะสิเอ้ย
อืม
เออใครเป็นคนเริ่มความโกงคนแรกเนี่ยฮะ
ฉันว่าต้องยิงแล้ว
ท่านทนไม่ได้แล้วนายเนี่ยจะ
นายนั่นแหละเจ้ากบอ้าว
โอ้โหวุ่นวายหมดเลยตอนนี้
กบ
อ๋อฉันเห็นจอขาวแล้วเนี่ยฮะ
เดี๋ยวต่อไปน่าจะเป็นการแบบว่าให้ตัวนี้ไปหนีแล้วเราก็ไล่ฆ่านะ
อืม
เหมือนเดิมเราจะมาทำการโอนให้ออกแท่งกัน
เดี๋ยวฉันเรียกผิดอัน <chuckles>
โอ้โหเรียกรั้วมาเฉย5 4 3 2เฮ้ย
จะมีใช้
โอ้โห
อ๋อตลอด
ฉันได้เป็นเหรอเนี่ยออกดำอีกแล้ว
ต้องใช้ปืนอะไรเนี่ย
เอาปืนหน้าไม้ปืนหน้าไม้
น้ำไม้เหรอ
เริ่มเลยดีกว่าพวกเรา
เริ่มไปได้ไล่เลย
นายก็คิดดูสิตัวมันเล็กกระติ๊ดเดียวฉันถาม
เออนั่นดิ เฮ้ยแต่หน้าไม้นี่มันน่าจะยิงได้อยู่แหละถ้าเล็งแม่นๆ
ใช่โดยเฉพาะเจ้ากบ
ว่างั้น
อาจจะวิ่งหนีไม่ค่อยเก่ง
ทำอะไรของมันวะ
ไม่รู้สิพวกเราอาจถูกปั่นอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อมัน
ฉันเห็นพวกนายแต่พวกนายไม่เห็นฉันนะ
งั้นแหละ
ใช่แล้ว
นายคงไม่ได้กดกระโดดแล้วไปติดอยู่บนเพดานใช่ไหม
ไม่ได้กระโดดเลยฉันอยู่เฉยๆของฉันหาไม่เจอหรอก
เออ อืม อืม
เอเลี่ยนมาทำอะไรฮะที่ห้องนั้นนะฮะ
อยู่ไหนกัน ห้องไหนอะพูดดีพูดดีเออพูด
อยู่ในห้องไอ้เนี่ยห้องเป่าลมอ่ะที่มันจะมีแก๊สอ่ะ
ฟู ฟู
เออห้องฟู่อ่ะ
ให้
อา
ฟูฟู
เฮ้ยอาจจะอยู่แถวนั้นไม่ก็เห็น
อยู่ห้องพยาบาลแล้วตอนนี้ห้องพยาบาล
เฮ้ยเอาว่ะ
ฉันว่ามันไม่ใช่แล้วแหละ
อ๋อจะเจอมาแล้ว เออ
ยิงให้โดนสิโว้ย
เฮ้ย เฮ้ยวิ่งเร็วมาก
เอาดิเอาดิเอาให้โดนเอาให้โดนโอ้โห อ้าว เอาเฮ้ย
อะฮะตาย <chuckles>
ตายได้ไงวะ
เอ๊ะ
นายโดนฉันลอบไง
ทำไม อะไรอะอ่อนจริงๆเลย
งงอะสิงงอะสิ
ยิงกันเหรอยิงกันเหรอ ต่อไปฉลามจะเป็นใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคนั่นฉลามไม่เป็นเลย
อืม
วิ่งหนีไป
ฉันไปแล้วโอ้
โอ้โห
ไป
จะนับ10วินะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปเลยแต่เราใช้หน้าไม้ก็ใช่ไหม
อ่าใช่
ฉันแอบและฉันหลบซ่อน
แอบไปเลย
ฉันจะหลบซ่อนจนพวกนายหาไม่เจอเลย
ซ่อนกันเหรอ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ฉันเห็นว่าพวกนายไม่ได้ถือหน้าไม้
หน้าไม้
เอ้ยแสดงว่านายไม่ได้เห็นพวกฉันแล้ว
มันคือหน้าไม้
อาหาฉันไม่เจอล่ะสิ
เฮ้ยมันอยู่ที่ไหนวะหาไม่เจอ
<chuckles> ไอ้ฉันเหงาจังเลย้
เจอแล ว
เอ้ย
อยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> หน้าไม้ปืนกล
มันอยู่ที่ไหนอ่ะ
มันนี่นี่ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าสามแพร่งสามแพร่ง
ไอ้พวกขี้โกงเห็นไหมฉันบอกแล้วฉันเห็นพวกนายไม่ได้ถือหน้าไม้
อะไรนี่ไงมาดูดิมาดูอีกทีดิ
เออให้มาดูอีกทีให้มาดูอีกที
เออฉันว่านายตาฝาดว่ะ
เออ
นี่ไงนายก็มาดูดินี่ไงนี่คืออะไร
นี่ไงเห็นไหม เจอหน้าไม้กัน
เฮ้ย เฮ้ยหน้าไม้จริงด้วยอ่ะเฮ้ย
เออ
เออโอ้ยเออ
โอ้เฮ้ย
ฉันไปกันนะทุกคน ไปกันเลย
ไปเลยไปเลย
อืมเอาละ
ฉันว่าไอเอเลี่ยนมันน่าจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า
เออ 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 อ๋อ อาวุธพวกนายนี่มันร้ายแรงกันเหลือเกิน
เฮ้ย แสดงว่ามันเห็นเรา
นายไม่มีทางเจอฉันหรอกฉันบอกเลย
ใช่แหละ
เพราะฉันอยู่อีกที่หนึ่งยังไงล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอามา
นายอยู่ใกล้กับฉันมากเลยนะเอาจริง
เฮ้ยบางทีมันอาจจะอยู่ใกล้ๆเราก็ได้นะ
เออแต่ขี้โม่อะไรเงี้ย
เออขี้โม่นไปงั้น
อ๋อนายแล้วแต่พวกนายเลยแต่ฉันได้ยินไกลไกล
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
ไปเจอแล้ว
เฮ้ยตรงไหน
นี่ไงมันอยู่ตรงทางเลยอยู่ตรงโถงอยู่ตรงโถงเออ
เฮ้ยตายแล้วเหรอ ฉันใช้ปืนอะไรก็ไม่รู้
ใช่ตายแล้ว <chuckles> ไอ้มันซ่อนอยู่ที่ไหนนะตอนแรก
เฮ้ย เออนายอยู่ไหนวะเอเลี่ยนตอนแรกอ่ะ
อืม
อะ
อ๋อ
ที่อยู่พันมาให้
เฮ้ยทำไมฉันไม่เห็นแล้วว่าอยู่พันไม้เป็นไงวะพวกเราที่มาหนีสัตว์ประหลาดในวันนี้
อ๋อ
สุดยอดไปเลย
ใช่แต่ว่าฉันถูกโกงบ่อยมากเลยนะ
พวกนายคิดว่ายอดวิวคลิปนี้จะเท่าไหร่อ่ะ
คงจะหลักพันแน่นอนแหละฉันดูแล้ว
โอ้ ยมันต้องยอดวิวเยอะเหมือนของพวก
โอ้
Among Us สิวะ
พันล้านหรือเปล่าไง
เออ
โอ้โหนั่นก็เยอะเกินโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กด
เออ
Subscribe กันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ได้มาหนีแบบจริงจังนะครับผม
ครับ
เป็นการหนีแบบว่าเฮฮาแล้วก็มีโกงกันบ้างเล่นกันบ้างนะทุกคนครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
มาจ้า ไปแล้ว
บ๊ายบายโอ้โอ้
ตายซะ
อะ